อย่างสบายมากขึ้น ไปที่ไหนก็ไม่มีใครเขารังเกียจนะ มีทานมีศีล คนที่มีศีลนะเครดิตจะดีนะ อย่างถ้าเราทำธุรกิจ พูดคำไหนก็คือคำนั้น ไม่เบี้ยวไม่หลอกลวงลูกค้าเรา เขาก็อยากติดต่อกับเราอีก ถ้าเราไปโกงเขาเนี่ยเขาก็ติดต่อครั้งเดียวเขาก็เลิกแล้ว ทุกวันนี้ทำมาหากินยากขึ้นทุกทีนะ บางคนพอทำมาหากินยากก็คิดว่าจะโกงยังไง อันนั้นคือทำลายตัวเองในระยะยาว มีศีลไว้นะไม่ชอบโกงใคร รักษาคำพูด การทำงานของเราก็จะสะดวกสบายขึ้นในระยะยาว สมาธิ หลวงพ่อพูดตั้งแต่ทานศีล สมาธิก็สำคัญมาก สมาธิเนี่ย เป็นสภาวะที่ จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัว คนลืมเนื้อลืมตัว จะแสดงความน่าเกลียดออกมา อย่างสาวสวยบางคนนะหลวงพ่อเคยเห็นนะ สาวสวยเดินโทรศัพท์นะ ตอนคุยเนี่ยเผลอตัวนะ เอานิ้วเนี่ย แคะขี้ฟันนะมันติดฟันอย่างแค่แค่แค่ อะไรเงี้ย ต่อไปโทรศัพท์มันเห็นหน้าได้ด้วยนะน่าเกลียดนะ งั้นเวลาคนจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะ การกระทำก็ดูน่าเกลียด คำพูด ความคิดจิตใจอะไรน่าเกลียดไปหมดนะ ถ้าจิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวมีสติรักษาจิตแล้วก็รู้เนื้อรู้ตัวอยู่เรื่อยๆนะ จิตใจเราจะสงบจิตใจจะมีความสุขจิตใจจะไม่เร่าร้อน ในขณะที่คนอื่นเร่าร้อนนะเรากลับสงบสุขนะมีความสุขอยู่ได้อย่างสบายๆเลย แล้วเราฝึกสมาธิของเราไปทุกวันทุกวัน ควรจะทำนะ ทุกวันควรจะปฏิบัติในรูปแบบ เมื่อก่อนเรียนกับหลวงพ่อใหม่ๆหลวงพ่อขอ วันหนึ่งให้ทำให้ได้15 นาที ทีนี้ผ่านมาหลายปีแล้ว15 นาทีเนี่ยดูถูกกันเกินไปแล้วนะ ทำให้ได้สักครึ่งชั่วโมง พอไหวไหม หลวงพ่อไม่ได้เรียกร้องจากทำทีละ3 ชั่วโมงนะ เรียกร้องแค่ว่าหมายขยับมาจาก15 นาที20 นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรนะ ปฏิบัติในรูปแบบ ให้เวลาพัฒนาจิตใจตนเอง ให้เวลาที่จะแสวงหาคุณงามความดีในตนเอง อยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจนะ ชอบพุทโธก็พุทโธพุทโธไป ไม่ใช่พุทโธให้จิตสงบ พุทโธพุทโธเพื่อรู้ทันจิต นะเราพุทโธพุทโธไปจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นเรารู้ทัน พุทโธพุทโธไปนะจิตเผลอไปแล้วลืมเนื้อลืมตัวลืมพุทโธนะ ก็รู้ทันนะเผลอละขาดสติละ หรือพุทโธพุทโธนะใจไม่สงบแล้วโมโห รู้ว่าใจโมโห งั้นพุทโธแล้วก็คอยรู้ทันใจตัวเองไปนะทำกรรมฐานไว้สักอย่างหนึ่งแล้วคอยอ่านใจตัวเองไป นั่นแหละเราจะได้ของดี ทุกวันทำให้ได้นะ20 นาทีอย่างต่ำทำให้ได้ครึ่งชั่วโมงก็ยิ่งดี ต่อไปมันจะเพิ่มได้เองนะ หลวงพ่อเนี่ยทำสมาธิวันละเท่าไหร่รู้ไหม ทายสิ ทำทั้งวัน อย่างตอนนี้ก็มีสมาธิ ไม่ใช่ไม่มีสมาธิ เวลาเราฝึกนะจิตใจเราก็ร่มเย็นเป็นสุข แล้วสมาธิเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากเลย เราอยู่กับโลกนะ เอาสมาธิไปใช้ประโยชน์ได้ใช้ได้เยอะแยะเลย อย่างเราจะเจรจาธุรกิจนะ จิตเรา อ่านจิตของเราชำนิชำนาญแล้ว คนคู่ค้าของเรา คู่เจรจาของเราเข้ามาหาเราเนี่ย เราเห็นหน้าปุ๊บเนี่ยเรารู้แล้ว ว่ามาดีหรือมาร้ายนะ ยกเว้นลำเอียงนะ ลำเอียงคนนี้สวยมาดีแน่นอนอย่างนี้ตกม้าตายนะหรือคนนี้หล่อถูกใจดีแน่นอน คนสวยคนหล่อไม่จำเป็นต้องดี งั้นไม่ใช่มาตรฐานชาวพุทธหรอกสวยไม่สวยหล่อไม่หล่อนะ รวยไม่รวยไม่ใช่มาตรฐาน มีคุณงามความดีมีสติมีสมาธิมีปัญญา ถึงจะนับว่าดีจริง